ปีนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบห้า จะมีกิจกรรมวาเลนไทน์ไหม โปรดเลือกทีม ผมเลือกเป็นทหารเรือ เพราะผมอยากเป็นคนดี ต้องมีแล้วแหละ ไม่เห็นมีเลย ปิดเสียงเพลงก่อน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ แลกผลไม่ไม่ไม่เอ้ย เอ้ย มีจริงด้วย กิจกรรมวาเลนไทน์ปี สองพันยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่มีกิจกรรมวาเลนไทน์ แต่ปี สองพันยี่สิบห้า มี โอ้โห กว่าจะมี มีอะไรบ้าง โอ้โห ถ้าอยากจะแลกเงินหนึ่งหมื่น เก็บหัวใจให้ครบยี่สิบ แล้วก็ถ้าอยากจะแลกเงินสองหมื่นนะ ห้าพัน ให้เก็บหัวใจให้ครบห้าสิบ ถ้าอยากจะรีเผ่า ก็เก็บหัวใจให้ครบห้าสิบ ถ้าอยากได้ผลละไม้ ผลไม้ เดี๋ยวนะ หรือว่าเป็นความสามารถของผลไม้ไปเลย ผมก็งงอยู่นะ ถ้าจะเป็นความสามารถของผลไม้ ผลสปิน ผลไม้สปิน ผมไม่เอา ผลไม้ฟาลคอน สอง สองร้อยยี่สิบห้า ไม่คุ้ม เฮ้ย เฮ้ย มีผลพระด้วย ผล ผลไม้บุดดา เจ็ดร้อย เฮ้ย ผู้เล่นใหม่รีบ รีบรีบเก็บหัวใจให้ครบ เจ็ดร้อย เลย จะได้มีครบ เจ็ดร้อย จะได้เอาไปแลกความสามารถของ ของผลไม้พระ เฮ้ย ผู้เล่นใหม่ก็ดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบตเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีแค่นี้แหละ กว่าจะมีเนาะ กิจกรรมวาเลนไทน์ บาย